วันนี้เรามีโปรแกรมลงทีมครับ ระหว่าง พี ซี House กับทีมสารพีครับ วันนี้พ่อกับลูกต้องอยู่คนละทีมกันแล้วครับ ทีม พี ซี House เขาจะมีโปรแกรมแข่งที่จังหวัดแพร่ครับในปลายปีนี้ครับ เลยนัดซ้อมเตรียมทีมกันไว้แต่เนิ่นๆเลยครับ นัดซ้อมกันประมาณสี่โมงเย็นครับคันนี้มาจากพร้าวนะครับพี่ใหญ่ขับรถร่วมสองชั่วโมงครับเพื่อมาซ้อมกับเราแหมได้ใจไปเต็มๆครับติดแน่นอนครับแบบนี้ โดย section แรกจะเป็นการฟิตเนสครับเราก็ได้โค้ชต้าครับโค้ชต้าคนนี้ร่วมทำงานกับทีมอาชีพมาแล้วนะครับทั้งเชียงใหม่ เอฟ ซี กับเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับประสบการณ์ร่วมสิบปีครับในฟุตบอลอาชีพครับโค้ชต้าเห็นวาง marker แล้วก็ขาอ่อนกันแล้วครับ ระหว่างรอโค้ชต้าวาง marker ก็เล่นลิงครับ น้อง Phoenix ก็วางยาพี่ๆไปสองคนครับ
เออโค้ง เออสองตัว
แม่ยิ้มยังมีความสุข พี่ใหญ่ถึงกระร้องเลยนะครับ
ไปก่อน
เล่นลิงเสร็จเราก็เข้าคอร์สฟิตเนสของโค้ชต้ากันเลยครับโดยจะแบ่งเป็นสี่ฐานครับฐานละห้านาทีครับ
ทีนี้แล้วไป
คอร์สฟิตเนสเสร็จแล้วเราก็มา ต่อด้วย section ลงทีมครับโค้ชนานคนเดิมครับก็จัดตัวครับวันนี้เราพบกับทีมสารพีครับ
ลงข้างหลังก็ได้
ขอน้องๆมาเป็นเป้าให้หน่อยครับ
พยายามเอาลงคนละครึ่ง
ยังไม่ทันเล่นฉีดสเปรย์กันใหญ่แล้วครับ เราก็เริ่มเกมครับ
และไอ้นิวเหรอไอ้นิว
แล้วก็มาได้ประตูแรกจากลูกนี้ครับ เข้าชาร์จไปโดยพี่แม็กครับเรียบร้อยครับ แล้วก็มีโอกาสที่ Phoenix ได้ลงแล้วครับ ก็เหมือนเดิมครับไปเอาบรรยากาศในเกมครับ
ไปเลยเตะมาเลยอย่าไปใกล้แมวบอลเลยแมวบอลที่น้องเลย
นานๆครั้งก็จะได้ขึ้นมาครับสำหรับทีมสารพี ลูกนี้ขึ้นมาโดยพี่ตาลครับ แล้วก็โยนไม่แค่นี้แหละครับไม่มีอะไรมาก จบเกมก็เป็นทาง พี ซี House ครับที่เป็นผู้ใหญ่รังแกเด็กครับ เอาชนะไปด้วยสกอร์ชิวๆครับเจ็ดประตูต่อศูนย์ครับสกอร์หนึ่งคุณไหมครับ ขอบคุณทั้งสองทีมครับที่ให้ Phoenix มีส่วนร่วมในวันนี้ครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ